โอ้ยตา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 ย นะครับสวัสดีครับเมื่อกี้นะลืมบันทึกนะครับสวัสดีครับพี่คติมันชาแนลนะ คลิปนี้ก็มาดูนะครับไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับ วันที่ 29 เดือนตุลา 2566 นะครับ
นับแอด ยีนึงเห็นที่โทรเจาะแฟนกับที่นี่จะเอาไปแล้ว
15 ค่ำนะครับ 15ค่ำเดือน 11นะครับวันออกพรรษานะปี 2566 นะ คนเยอะมากนะครับดูนะครับดูนะครับคนเยอะมากจริงๆนะครับดูนะครับบรรยากาศคนนะ
อ่าไอ้ไม่เก่าไอ้ไม่ไก่อ่ะ กำลังซาเปล่า
คนทั้งสองฝั่งนะครับนะ คนเยอะจริงๆนะครับคนเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ อันนี้คนนะครับส่วน รถไม่ต้องห่วงนะวันนี้นะครับเรา รถปีนี้เยอะแยะมากไม่มีที่จอดนะ ดูดวงจันทร์ครับดวงจันทร์เต็มดวงนะครับเต็มดวงสวยงามนะครับดวงจันทร์15ค่ำเดือน 11นะครับโน่นอีกลำหนึ่งนะครับเรือไหลเรือไฟก็มาแล้วปีนี้เนี่ยชมเรือไหลเรือไฟเนี่ย อิ่มอกจุใจเลยครับเพราะมีหลายลำนะครับ ปีที่แล้วมาเนี่ยมันมาผิดวันนะครับก็เลยไม่ได้ดูไหลเรือไฟนะ ปีนี้เนี่ยมาแล้วก็ฟลุกนะ ขากลับยิ่งออกไปเกือบจะถึงท่าพนมแล้วตีกลับมาใหม่นะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะ เดี๋ยวมาใกล้ๆก็ถ่ายอีกทีนะโฟกัสไม่ได้นะ ครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวดูนะตรงนี้นะครับที่เห็นระยิบระยับนะที่ฝั่งโน้นนะครับเป็น กระทงสายนะครับฝั่งพี่น้องทางสปป.ลาวนะ ระยิบระยับนั่นนะครับกระทงสายนะของ ก็ปล่อยไหลไปตามลำน้ำนะครับ นะครับ ครับมาดูนะครับตัวนี้ลำลำหนึ่งนะครับของอำเภออะไรไม่รู้นะแต่สวยงามนะครับ สวยงามกระการสายงามอีกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรายละเอียดเยอะนะครับสุพรรณหงส์ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เรือสุพรรณหงส์นะเป็นเรือ
กำลังปล่อย
เป็นเรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้
กำลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้หลายลำอยู่เลย
ไม่ใช่สุพรรณหงส์นะครับอันนี้ เป็นเรือนาคนะ เป็นหัวพญานาคประมาณนั้นนะ หัวสิงห์ <laughs> จำไม่ได้
น่า
เป็นเรือทรงนะครับเรือทรงเอกตัวหนึ่งไม่ใช่สุพรรณหงส์ แต่เป็นเรืออยู่ในขบวนนะครับได้เป็นเรือที่อยู่ในขบวนนะเอกกลางชลมาร อำเภอเท่าเทนนะ ใช่ไหมนี่อำเภออะไรนี่
ท่าอุเทน
ท่าอุเทนเนาะ
ท่าอุเทน
เป็นของอำเภอท่าอุเทนนะครับตรงนี้ น่าสวยงามนะครับสวยงามนะครับสวยงามตะการตานะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นของอำเภอท่าอุเทน ครับสวยงามนะครับสวยงามสวยงามสวยงามนะครับของอำเภอท่าอุเทน การตานะครับ อีกลำหนึ่งกำลังจะมานะครับนู่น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 
อีกสองลำ
โอ้เหลืออีกสองลำนะครับสองลำ
กับลำ กับลำหนึ่งก็เจ้าเพิ่งปล่อยเมื่อกี้เลย
ลำนั้นสวยนะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับนี่ของอำเภอท่าอุเทนนะครับเนี่ย ท่าอุเทน
ลำนั้นสวย
สวยงามครับสวยงามครับ ครับปล่อยลำสุดท้ายมาทางนู้นนะครับเนี่ยปุ๊สัญญาณนะสัญญาณปล่อยเรือไฟนะ
ระวัง
ตรงนู้นนะครับตรงนู้นดูคนครับยังไม่บางเลยนะคนยังหนาแน่นอยู่ ขณะนี้เวลา จะเข้า5 ทุ่มแล้วนะครับ ปล่อยไหลเรือไฟยังไหลไม่หมด เข้า5 ทุ่มแล้ว นะแล้วได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยดูเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ยชัดเจนเลยครับนี่ สวยงามแล้วครับเนี่ย นะครับเต็มนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย สวยงามนะครับของอำเภอท่าอุเทนนะ สวยงามสวยงาม ครับ สัญญาณจะปล่อยเรือไหลเรือไฟมาอีกแล้ว ยิงสะดุดกันขนาดเลยเลยลำนั้น <laughs> ไม่รู้ของอำเภอเลย <laughs> เนี่ยเป็นของอำเภอเรนูนะครับเป็นพระธาตุเรนูนคร สวยงามนะครับเดี๋ยวลองกดดู
เรณูนคร
เงาสะท้อนนะ ตรงนี้ไฟเป็นเรือตรวจยามฝั่งนะเพื่อรักษาความปลอดภัยนะเนี่ย เรือนปขนะครับเนี่ย เพื่อรักษาว่า ตรวจยามตลอดนะครับสัญญาณไฟตรงนี้เพื่อความปลอดภัย มาแล้วก็อำเภอเรณูนครนะครับเห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับ
อันนี้อ่านออก ลำ สองลำบางหันอ่าน
<laughs>
น่ะ
น่านะสุพรรณหงส์ของเรณูนครนะครับ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9กับพระธาตุเรณูนะครับ
ล่อ10ล่อ10ด้วยน่ะ
โอ้รูปรอ10ไม่ใช่รอ9
ในหลวงรัชกาลที่
รอ 9รอ10นะครับรอ10จับใกล้ๆหน่อยเนี่ย
งาม
สวย
งามอันนี้
สวยในชัดเจนรายละเอียดชัดเจนเลยเนี่ย
เนาะ
ไฟบดับจักหลอด
สวยอันนี้งาม
ไฟออกทุกหลอดเลยเนี่ย
มาไกลๆแล้วงาม
ออกทุกดวงเลยไฟเนี่ย สวยครับของเรณูนครนะครับสวยครับวางระบบไฟนี่สุดยอดเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆ ยอดเลยเนี่ย สวยจริงครับเนี่ยชัดเจนรายละเอียดชัดเจนครับเนี่ย เรณูนคร ครับเรือลำนี้น่าจะเป็นลำสุดท้ายเนาะ นะครับสวยงามนะครับแต่ไม่แจ้งที่มาเนาะ
เออบา
<laughs> ไม่บอกที่มานะ ปรากฏว่าไม่ได้ทำไฟบอกชื่อ น่าจะเป็นของโรงแรมนั่นน่ะนั่นโรงแรมอะไรนั่น น่าจะเป็นของโรงแรมนะชื่อภาษาอะไร
ลำนี้
น่าจะกาซ่า อะไรกาซ่าเลย
ลำนี้งาม
<laughs> เป็นโรงแรมกาซ่าหรือเปล่า กาซ่า
ลำสุดท้ายแล้วมันเบิดแล้ว ป๊าด เขาเจ้าทยอยปล่อยมาเรื่อยๆบ่คะ
ครับสวยงามครับสวยงามครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทีคาทีมันชาแนลนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ